นี่พื้นที่ถ่ายรูปมื้อนี้เด้นี่ ศรีเชียงใหม่ ถ่ายภาพมื้อนี้ อันนี้นี่ทางหลังบ้าน นี่ทางสวน ฝั่งทางทิศเหนือ มานี่ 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 มันก็สิเป็นตัวบ้าน ตัวบ้านตัวบ้านเขียวๆ อยู่นี่คือห้องน้ำ <laughs> ตัวบ้าน ทางหลังบ้าน ข้างบ้านทางทิศเหนือ เดี๋ยวสิไปถ่ายไปทางหน้าบ้านเข้ามาหา นี่ ข้างบ้านเป็นจั่งซี้ เดี๋ยวสิถ่ายเบิ่ง นี่แหละ ลักษณะนี่แหละ เดี๋ยวนี้มันป่าขึ้นฮกแล้ว <laughs> หนาเติบเลย โอ้โห ผักไส้ก็มี ป่าหญ้า อยู่ทางหน้าบ้าน นี่ทางหน้าบ้าน ทางหน้าบ้าน มุมทางทิศเหนือ ตะวันออกเฉียงเหนือเนี่ย มาทางนี้บ้าน หมูป่านี่ไปคนกวกกวกคน ทางหน้าบ้าน นี่ นี่เอาดินเขาไว้แล้ว เต็มพอดีแล้ว ระดับดิน นี่กองทรายที่เหลือ เดี๋ยวสิถ่ายไปทางอันนั้นกระท่อมน้อยหม่องพัก โอ้ มันหลังสวน ไปนี่ เดี๋ยวเบิ่งไปตามภาพนี่ล่ะ รถซาเล้งจอดไว้พู้น ฮ่มคูน เดี๋ยวถ่ายไปเบิ่งก่อน เบิ่งต้นสะบาก่อน ต้นสะบาหน้าบ้าน <laughs> ดอกต้นแดงๆ แดงๆ สะบา เหลือสองสามต้น ซาเล้งจอดอยู่ ถ่ายก่อน เดี๋ยวถ่ายไปก่อน กล้วยเหลือสองสามต้น ซาเล้งจอดอยู่ฮ่มคูน ฟังแดนคนคูน นี่เถียงนาเฮา เอ้ย เถียงอันกระท่อมที่ปลูกไว้ นี่บ้านตัวบ้าน มองเห็นชัดบ่ นี่ตัวบ้าน คือพู้น รถแมคโครน้อยจอดหัวท่งแท้แลอยู่ รถเถียงนาพู้น เหลียวเห็นบ่ ย้อนภาพเบิ่งเอา ไกลคัก เดี๋ยวสิถ่ายภาพนิ่งให้เบิ่งดอกบัด ย่างไปเบิ่งก่อน เขาบ่ทันได้ปลูกหยังดอก เดี๋ยวนี้ แต่ว่ามื้อนี้มาเอาสายไฟซื่อๆ สิห่วงสายไฟ ย้านสายไฟเสีย ถ่ายเบิ่ง พุ้นละคลอง สุดพุ้นละ เดี๋ยว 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 ลงไป นี่คนลงไปได้บ่นี่ ย่างลงไปนี่แล้ววะ จึ๊ก โอ้ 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 คลอง ถ่ายนี่ เด้อ คลองน้ำ แล้วไปพุ้นบ่ถึงดอกติ ไปยากที่ทางพุ้น เบิ่งไปเรื่อยๆ เบิ่งไปเรื่อยๆ เดี๋ยวถ่ายไปเบิ่ง ไปเรื่อยๆ เด้อ นี่นะคลองน้ำ โอ้ย ไปทางพุ้น โอ้ ยาวอาดลาดพุ้นน่ะ คลองน้ำ แปลงที่สิปลูกของ แต่ละแปลง แปลงใหญ่จั่งซี้ล่ะ นี่ปลูกของ อันนี้ฝั่งทางลำราง นี่ ทางต้นไม้ ทางลำราง ทางนี้ ทางนี้ทางทิศใต้ นี่คือสวนเฮานี่ ถ่ายไปก่อน เดี๋ยวสิบรรยายให้ฟังแล้วบัดนั้น โอ้ มองกระติกแดงๆ นั่น เลยกระติกแดงๆ นั่นไป คือใกล้ที่สุดเขตแล้ว ที่มีเครื่องปั๊มน้ำเขาเจ้าตั้งอยู่ เออ พุ้นละ ตอนนี้เขายังไม่ได้ปลูกนะ ยังไม่ได้ไปหาเสี่ยสมบูรณ์เลย นู่นแหละคลองเขาขุดเสร็จแล้วล่ะ แต่เขายังไม่ได้ปลูก เออ นู่น มองเห็นไหม แมคโครที่จอดที่ริมฝั่ง ฝั่งโน้น ก็เห็นหลังคาไหวๆ ไกลๆ นู่น ใกล้ๆ ป่านู่น เออ นั่นแหละ น้ำมีเต็ม นี่จะได้ระบายออกแล้ว น้ำเยอะแล้ว ให้เขาระบายน้ำออกอยู่ ไอ้ตรงป่าตรงนี้ยังไม่ได้ตัดออก เขายังไม่มา บอกเขาแล้วว่าให้เขาตัดออก เขายังไม่ตัดออกเลย ใช่ เออ นี่น้ำมันซึมจากข้างบนมั้งลงมานี่ เออ นั่นแหละ ก็คงจะลงปลูกได้แล้วมั้งตอนนี้ หรือเขายังไม่ว่างหรือเปล่าไม่รู้นะเนี่ย โอ้ เหนื่อย เดินเหนื่อยแล้ว พอก่อน เดี๋ยวจะถ่ายไปให้ดูทีหลัง